PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะดูอยู่เบื้องหลังนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำคัญมากๆในวงการยา ก็คือเรื่องการตรวจสอบความถูกต้องของระบบน้ำหรือที่เรียกกันติดปากว่า validation นะคะ เหมือนเราเช็คให้แน่ใจว่าเส้นเลือดใหญ่ของโรงงานผลิตยาเนี่ยอืมสะอาดแล้วก็ทำงานได้สมบูรณ์จริง ๆ เรามีข้อมูลเกี่ยวกับโมดูลการตรวจสอบเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ จะมาเจาะลึกกันว่าทำไมมันถึงสำคัญ แล้วก็เอ่อขั้นตอนหลักๆ ที่ต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผม คือจริง ๆ validation เนี่ยพูดง่ายๆ มันก็คือกระบวนการที่เราต้องพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าระบบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันทำงานได้ผลตามที่เราต้องการจริง ๆ แล้วก็ต้องได้ผลแบบนั้นสม่ำเสมอด้วยนะครับ ซึ่งพอเป็นเรื่องยาเรื่องสุขภาพคนแล้วเนี่ยเอ่ออันเนี้ยมองข้ามไม่ได้เลยครับ
ฟังดูก็ make sense นะคะ แต่ว่าทำไมต้องเจาะจงที่ระบบน้ำเป็นพิเศษเลยล่ะคะ มันมีความเสี่ยงอะไรเหรอคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับ น้ำในโรงงานยาเนี่ย มันไม่ใช่น้ำประปาทั่วไปนะครับ มันเป็นส่วนประกอบสำคัญในยาเยอะมาก หรือเอาไว้ล้างเครื่องมือสำคัญสำคัญ การการันตีคุณภาพน้ำนี่เลยเอ่อสำคัญสุดๆครับ เหตุผลหลักๆ ก็มีอย่างแรกเลยคือเรื่องคุณภาพ ต้องมั่นใจว่าน้ำมันบริสุทธิ์จริง ไม่มีอะไรปนเปื้อนไปถึงตัวยา
ค่ะ
สอง คือความปลอดภัยของผู้ป่วย อันนี้สำคัญที่สุดเลย น้ำไม่ดี ยาที่ได้ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
สาม ก็คือต้องทำตามกฎ จี เอ็ม พี อันนี้เป็นข้อบังคับเลยครับ ทั้งอย.บ้านเราหรือ เอฟ ดี เอ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็กำหนดไว้
อ๋อ เป็นกฎหมายเลย
ใช่ครับ สี่ คือความน่าเชื่อถือของกระบวนการผลิต ระบบดีการผลิตก็ไม่สะดุด แล้วก็ข้อสุดท้ายอาจจะฟังดูแปลกนิดหนึ่ง คือมันช่วยประหยัดระยะยาวนะครับ คือลงทุนทำ validation ดีๆ ตั้งแต่แรกเนี่ย มันกันปัญหาใหญ่ๆ แพงๆ ที่อาจจะตามมาทีหลังได้เยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามกฎ แต่เป็นเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัย และก็ธุรกิจล้วนๆเลยนะคะ แล้วกระบวนการมันซับซ้อนมากไหมคะ ที่บอกว่ามี ไอ คิว โอ คิว พี คิว เนี่ยค่ะ
ครับ มันเป็น step ที่ทำต่อ ๆ กันไปครับ เริ่มจาก ไอ คิว หรือ Installation Qualification ก่อนเลย ขั้นตอนนี้อธิบายง่ายๆ เหมือนเราตรวจรับบ้านใหม่เลยครับ คือเช็คว่าทุกอย่างที่ติดตั้งไปเนี่ย มันตรงตามแบบที่เราอนุมัติไว้เป๊ะๆหรือเปล่า
อ๋อ คือดูตัวอุปกรณ์ การติดตั้ง
ใช่ครับ ดูว่าวัสดุท่อเป็นเกรดที่ถูกต้องไหม อย่างพวก Stainless สามหนึ่งหก แอล เนี่ย การเชื่อมเรียบร้อยดีไหม มีจุดอับที่น้ำขังได้ หรือที่เรียกว่า dead legs หรือเปล่า ความลาดเอียงท่อได้ไหม แล้วก็ต้องตรวจเอกสารด้วยครับ พวกใบรับรองวัสดุ หรือว่าบันทึกการเชื่อมต่างๆ นะครับ
อ๋อ เน้นที่ฮาร์ดแวร์ การติดตั้งให้เป๊ะตามสเปคก่อนเลยนะคะ แล้ว โอ คิว เหรอคะ
พอ ไอ คิว ผ่าน แน่ใจว่าติดตั้งดีแล้ว ก็มาถึง โอ คิว หรือ Operational Qualification ครับ อันนี้คือการทดสอบการทำงาน ทดสอบว่าอุปกรณ์แต่ละตัว แล้วก็ทั้งระบบเนี่ย มันทำงานได้ตามฟังก์ชันที่ออกแบบไว้จริงๆไหม
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น กดปุ่มนี้ ปั๊มทำงานไหม วาล์วตัวนั้นเปิดปิดตามคำสั่งหรือเปล่า ระบบแจ้งเตือน alarm ทำงานไหม เวลาเอ่อมีอะไรผิดปกติ หรืออย่างระบบฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อน ที่เรียกว่า hot water sanitization เนี่ย ระบบทำอุณหภูมิได้ถึงที่กำหนดไหม ค้างไว้นานพอหรือเปล่า คือทดสอบการทำงานทั้งหมดเลยครับ
ทดสอบการทำงานแล้วก็น่าจะเกือบครบแล้วสิคะ
ยังครับผม ขั้นตอนที่เอ่ออาจจะเข้มข้นที่สุดคือ พี คิว หรือ Performance Qualification ครับ พี คิว นี่คือการพิสูจน์จริง ๆ แล้วว่าระบบเนี่ย พอใช้งานไปยาวๆ เนี่ย มันผลิตน้ำที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานสม่ำเสมอจริง ๆ นะ
พิสูจน์ยังไงคะ
ขั้นตอนนี้คือการเก็บตัวอย่างน้ำครับ เก็บจากจุดใช้งานต่างๆ หรือ point of use ที่เรียกย่อๆว่า พี โอ ยู นะครับ เอามาตรวจวิเคราะห์คุณภาพแบบละเอียดเลย และ พี คิว นี่ไม่ใช่เก็บครั้งสองครั้งจบนะครับ ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นเฟสเฟสเลย
เฟสเฟส
ครับ อย่างเฟสหนึ่งเนี่ยอาจจะเก็บตัวอย่างทุกวันจากทุกจุดใช้งานเลยนะครับ อาจจะนานสัก สองถึงสี่ สัปดาห์เลยเพื่อดูว่าช่วงแรก ๆ คุณภาพน้ำเป็นยังไง พอเฟสสองก็อาจจะลดความถี่ลงหน่อย เพื่อยืนยันว่ามันนิ่งจริงเสถียรจริง แล้วเฟสสามก็เป็นการติดตามผลตามตารางปกติ อาจจะยาวเป็นปีเลยครับ
โห
เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ ว่าระบบนี้ไว้ใจได้ในระยะยาว ข้อมูลที่ได้ทั้งหมดก็จะเอามาวิเคราะห์ดูแนวโน้ม เทียบกับเกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ
โห แค่ระบบน้ำนี่ต้องละเอียดกันขนาดนี้เลยเหรอคะ เก็บตัวอย่างเป็นเฟสเฟสวิเคราะห์ยาวๆ แสดงว่าคุณภาพน้ำนี่มัน อืม เปลี่ยนแปลงได้ง่ายขนาดนั้นเลย
ถูกต้องเลยครับ ระบบน้ำเนี่ยมันเหมือนมีชีวิตนะครับ มีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะกระทบคุณภาพได้ตลอดเวลา นั่นก็เลยทำให้ validation เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าทำครั้งเดียวแล้วจบไปเลย
อ้าว หมายความว่าถึงจะผ่าน พี คิว มาแล้วก็ยังต้องทำอะไรต่ออีกเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า revalidation หรือ requalification ครับ คือการกลับมาตรวจสอบซ้ำเป็นระยะระยะ
บ่อยแค่ไหนคะ
อาจจะทุกๆ สามถึงห้า ปีครับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้าจำเป็น เช่น มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสำคัญสำคัญกับระบบ อย่างเปลี่ยนปั๊มตัวหลักไป หรือเพิ่มจุดจ่ายน้ำใหม่เข้ามา หรือแม้แต่ตอนที่ข้อมูลคุณภาพน้ำที่เราเก็บเก็บมาเนี่ย มันเริ่มมีแนวโน้มที่ไม่ค่อยดี ก็ต้องกลับมาดูกันใหม่ครับ
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือ change control หรือการควบคุมการเปลี่ยนแปลงครับ คือทุกครั้งที่จะปรับจะเปลี่ยนอะไรในระบบเนี่ย ต้องมีการประเมินผลกระทบก่อนเสมอว่ามันจะกระทบคุณภาพน้ำหรือสถานะ validation ของเราไหม ถ้ากระทบก็อาจจะต้องทำ โอ คิว หรือ พี คิว ซ้ำในส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ ครับ
ฟังดูเป็นงานที่เหมือนไม่มีวันจบเลยนะคะเนี่ย แต่ก็พอเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมต้องทำ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี้ยค่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยาได้บ้างคะ
ครับ มันบอกชัดเจนเลยครับว่าการจะผลิตยาให้มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยจริง ๆ เนี่ย มันต้องใส่ใจในทุกๆ รายละเอียดเลย แม้แต่ในระบบที่ดูเหมือนจะพื้นฐานอย่างระบบน้ำเนี่ยครับ การทำ validation ที่มันรัดกุม มันคือหลักประกันว่ากระบวนการผลิตเนี่ย มันอยู่ภายใต้การควบคุมจริง ๆ แล้วก็ยาที่ออกไปสู่ตลาด ออกไปถึงมือผู้ป่วยเนี่ย มันปลอดภัยสำหรับทุกคนจริง ๆ ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยค่ะ แม้ว่ากระบวนการ validation ระบบน้ำนี่จะดูซับซ้อนนะคะ แล้วก็อยู่เบื้องหลังมากๆ คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่การที่ต้องทุ่มเททรัพยากร ความใส่ใจลงไปในรายละเอียดของระบบที่ดูเหมือนธรรมดามากๆ อย่างน้ำเนี่ย มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า เบื้องหลังยาแต่ละเม็ด หรือแต่ละขวดที่เราอาจจะเคยใช้กันเนี่ย มันมีความมุ่งมั่นเรื่องคุณภาพ แล้วก็ความปลอดภัยซ่อนอยู่มากมายแค่ไหน